อยากเลี้ยงปลาแต่ที่บ้านไม่มีบ่อเลี้ยงปลานะครับผมสามารถเลี้ยงในอะไรได้บ้างนะครับผมบ่อพลาสติกนะครับกระชังบกหรือว่าบ่อปูนสามารถเลี้ยงได้นะครับเราทำขึ้นมาเองแบบจะขุดหรือไม่ไม่ขุดก็ได้ไม่ขุดก็จะเร็วจะง่ายนะครับใช้เป็นท่อ พี วี ซี ไม้ยูคาไม้ไม้ไผ่เก่าๆนะครับมาตอกเป็นโครงนะครับขึ้นมานะครับผมความลึกนะครับควรแปดสิบเซนขึ้นไปความกว้างความยาวอยู่ที่พื้นที่ของเราที่เรามีนะครับแล้วก็เรียบร้อยแล้วทำโครงเรียบร้อยแล้วเราก็หาซื้อพลาสติกนะครับสีขาวสีดำได้หมดนะครับผมหนาๆหน่อยนะครับมาปูลงใส่น้ำทิ้งไว้ยี่สิบวันสามารถเลี้ยงปลาดุกปลาหมอปลาช่อนและกบได้นะครับแบบนี้ บ่อปูนเช่นเดียวกันนะครับเหมาะเลี้ยงแบบนี้นะครับปลาอื่นๆไม่เหมาะนะครับสำหรับคนพื้นที่น้อยนะครับ อยากเลี้ยงปลาแต่ไม่มีบ่อเลี้ยงปลาต้องทำยังไงครับผมพื้นที่รอบๆบ้านนะครับผมไม่มีบ่อปลาเราก็สามารถเลี้ยงได้นะครับโดยวิธีการนะครับเลี้ยงในกระชังบกนะครับเราไม่ต้องขุดก็ได้นะครับผมเรา หาแค่เศษไม้นะครับเศษไม้เศษเหล็กที่เหลือนะครับผมมานะครับตอกเป็นโครงสร้างนะครับเป็นสี่เหลี่ยมขนาดไหนก็ได้ครับอยู่ที่พื้นที่ของเราที่เรามีนะครับความกว้าง เท่าไหร่ก็ได้ขอเน้นแค่ความลึกความลึกควรแปดสิบเซนขึ้นไปนะครับส่วนแบบนี้เราทำปุ๊บเป็นโครงขึ้นมานะครับเรียบร้อยเราซื้อแผ่นผ้ายางนะครับหนาๆหน่อยมาปูลงแค่นี้นะครับก็สามารถเลี้ยงปลาได้แล้วแต่ก่อนจะเลี้ยงปลาก็ลงน้ำทิ้งไว้นะครับอย่างน้อยยี่สิบวันให้ความเป็นกรดเป็นด่างความเปรี้ยวความเค็มและกลิ่นของกระชังนะครับมันจางลงนะครับทิ้งไว้แล้วค่อย คำนวณพื้นที่บอกผมมาแล้วจะช่วยคำนวณปลาลงให้ได้นะครับปลาที่เหมาะเลี้ยงได้แบบนี้จะเป็นปลาดุกปลาหมอปลาช่อนปลาไหลและกบนะครับแบบนี้เพราะว่ามันถูกจำกัดนะครับแบบนี้มันจะเลี้ยงปลาอื่นๆไม่ค่อยได้แต่ถ้าน้ำของท่านดีมีออกซิเจนนะครับก็จะเลี้ยงอย่างบางคนถามมาเลี้ยงปลากุดเหลืองได้ไหมปลาเนื้ออ่อนได้ไหมสามารถเลี้ยงได้ แต่ต้องมีออกซิเจนน้ำเปลี่ยนถ่ายนะครับถึงจะเลี้ยงได้นะครับอาหารควรให้สม่ำเสมอนะครับในพื้นที่แบบนี้นะครับให้สม่ำเสมอเพราะว่าเขาเรากินอาหารจากคนอย่างเดียวปลาจะได้ใหญ่ดีไม่มีปัญหาในการเลี้ยงอย่าลืมคำนวณ พื้นที่ก่อนนะครับ
ขอถามแน่พี่บอยความลึกประมาณเท่าไหร่กระชังบกที่เหมาะสม
กระชังบกที่เหมาะสมแปดสิบเซนขึ้นไปนะครับแปดสิบเซนหนึ่งเมตรเมตรครึ่งได้นะครับได้นะครับอย่าต่ำกว่านี้ต่ำกว่านี้ทำไมถึงต่ำกว่านี้ไม่ได้เพราะว่ามันจะมีความร้อนนะครับบางทีอยู่กลางแจ้งเกินไปนะครับมันจะมีความร้อนหรือว่าฝนตกหนักปลาก็จะป่วยง่ายเหมือนเด็กน้อยนะครับโดนแดดจัดๆโดนฝนหนักๆก็จะป่วยง่ายนะครับอ่าความลึกต้องประมาณนี้ปลาจะได้ทรงสวยด้วยไม่ตื้นเกินไปปลาจะไม่เครียดนะครับผมมันจะ
อ่าโอเค
เลี้ยงแล้วประสบผลสำเร็จได้นะครับก็ขึ้นอยู่คุณภาพปลาพื้นที่เลี้ยงนะครับโปรตีนของอาหารการให้อาหารของเรานะครับโอเคครับอยากมีพื้นที่เอ้ยอยากเลี้ยงปลาแต่ไม่มีพื้นที่ทำแบบนี้ได้นะครับขอบคุณครับ อยากให้ปลาโตเร็วโตไวโตสม่ำเสมอกันนะครับ ผมอันดับแรกนะครับ ต้องดูพื้นที่เลี้ยงก่อนนะครับ ว่าเหมาะเลี้ยงปลาอะไรนะครับ แล้วก็ดูพื้นที่ว่าความกว้างยาวลึกขนาดไหน ค่อยคำนวณปลาลงไปนะครับ ทีนี้แล้วทีนี้มาถึงเรื่องอาหารเวลาให้นะครับ ใช้อาหารที่โปรตีนสูงนะครับ ปลาจะโตเร็วโตไวปลาโตตามโปรตีนใหญ่ตามโปรตีน น้ำหนักใหญ่ตามโปรตีน เวลาให้ควรให้กระจายให้ทั่วบ่อนะครับ เพื่อที่ปลาจะได้โตใหญ่โตดีสม่ำเสมอกัน ได้กินทุกตัวไม่แตกไซส์นะครับ ความหนาแน่นเหมือนที่บอกนะครับสำคัญจะได้ไม่หนาแน่นเกินไป ปลาจะโตสม่ำเสมอกันดีนะครับสำคัญคุณภาพปลาพื้นที่เลี้ยงนะครับ โปรตีนของอาหารการให้อาหารของคนต้องสม่ำเสมอนะครับ ขอบคุณครับ